ด้ามาแล้วเพื่อนๆชาเขียวระดับ7ครับพนักงานเสิร์ฟจะไม่มาเสิร์ฟครั้งที่แล้วมาก็ปิด ครั้งนี้มาก็ปิด
โอไฮโอโกไซมัสสวัสดียามเช้าที่ Nagoya นะครับ
เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันแล้วครับเพื่อนๆ ให้แฟนไปเช็คเอาท์ก่อนนะครับตอนนี้ก็กำลัง จะไปขึ้นรถไฟ Shinkansen นะครับเพื่อเดินทางไปที่ Tokyo รถโนโซมิ 10:12 นะครับชานชาลาที่ 14 แล้วนะครับ ถึงสถานี Tokyo แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชานชาลาที่ 4 นะครับยามาโนเตะเห็นไหมฮะเพื่อนๆ ไปฟอร์อุเอโนะก็เดี๋ยวใช้บัตร
เพื่อมาลง
ของ Shinkansen ออกที่อุเอโนะได้เลยครับนี่เราก็ฝากของกับทางโรงแรมก่อนนะครับกระเป๋ามันใหญ่แล้วมันหนักมากแล้วก็วุ่นวายผมก็เลย ไม่ไหวครับไม่ได้ถ่ายแต่ภรรยาเนี่ยแกถ่ายตลอดเลยแกเก่งจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไป Asakusa กันนะครับนั่งกินซ่าลายนะครับ สถานี Asakusa แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปออกทางออก2กันนะครับที่ออกทางออก2เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ Information Tourist ก่อนนะครับ ก็จะมีข้อมูลให้ด้วยนะครับ มาที่ชั้น 8 นะครับเราก็จะเป็นจุดชมวิว Tokyo สกายทรีนะครับคามินาริมงนะครับเป็นจุดถ่ายรูปที่คนนิยมและนักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ เดินเข้าไปตามถนนนะครับมิเซโดริก็จะถึงบริเวณตัววัดนะครับแล้วก็เจดีย์5ชั้นคือประตูคามินาริมงนะครับทางเข้าวัด Asakusa ครับใต้โคมไฟนะครับ ก็จะมีรูป ที่เป็นรูปมังกรเห็นไหมครับเราก็จะเจอถนนนาคามิเซโดรินะครับทอดยาวไปจนถึงหน้าวัดเลยนะครับก็จะมีร้านขายของฝากนะครับ ขายพัดขายตุ๊กตานะครับ ตอนนี้คนน่ะจะเดินไปอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเพราะมันร้อนขายหน้ากาก งานวัด ไอศครีมน่าจะขายดีช่วงหน้าร้อนเนี่ย ร้านนี้ผมชอบมากเลยแต่กินซื้อเสร็จเราก็มายืนกินข้างๆนะครับเพื่อนๆร้านขายดังโงนะครับ ครับมีให้ชิมด้วยครับร้านขายตะเกียบเพื่อนๆ ของที่ระลึกถ้วยชา เดี๋ยวดูดาบซามูไรเพื่อนๆดูราคาให้เพื่อนๆนะ นี่ ดาบซามูไรอยู่ที่ประมาณ 22,000 เยน 39,000 เยนนะครับประมาณนี้ครับแต่ซามูไรอันนี้นี่ 162,000 150,000 มาเซียมซีที่วัด Asakusa เนี่ยต้องบอกจริงว่าแม่นมากๆเข้ามาด้านในเรียกว่าประตูโฮโซมงนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาก็จะมีเทพเจ้าไรจินฟูจินนะครับเทพเจ้าสายลมเทพเจ้าสายฟ้าเนี่ยด้านหลังของประตูโฮโซมงก็จะมีรองเท้านะครับเป็นรองเท้าฟางนะครับที่ชาวนาช่วยกันทำมาถวายวัดมีผู้คนหลั่งไหลมาท่องเที่ยวกันมากมายนะครับทุกวันก็เดี๋ยวไปซื้อธูปกันก่อนซื้อธูปนะครับ200 เยนครับ เห็นไหมฮะเพื่อนๆเราก็นำธูปเราครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ควักความธูปเข้ามาเอาความเป็นสิริมงคล ภายในวัดนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเคารพนับถือก็คือเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ด้านบนก็จะมีภาพวาดมังกรนะครับแล้วก็ นางฟ้าอันนี้ก็คือจุดจำหน่ายเครื่องรางของทางวัดนะครับ จะมีเครื่องรางนำโชคหลายๆอย่างนะครับให้เลือกเครื่องรางเกี่ยวกับสุขภาพ เจอแต่สิ่งที่ดีความสำเร็จในธุรกิจ และ ประสบความสำเร็จปัดเป่าสิ่งต่างๆให้มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับภรรยาก็กำลังไหว้ขอพรนะครับเพราะว่าเช่า กำไลของวัดมานะครับ
ขอให้แบบทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยอาตั้งใจ
สาธุเราก็จะไปเสี่ยงเซียมซีกันนะครับ โอเคครับเบอร์ที่75 75ครับพนักงานเสิร์ฟจะไม่มาเสิร์ฟไม่ดีอะสิไม่ดีเราผูกไว้อยากให้
เราจะไปกินไอติมชา
ชาเขียวที่เขาบอกว่าจะเป็นชาเขียวระดับ7เนอะเพื่อนๆก็มาทางข้างวัดแล้วก็เดินตรงต่อไป เจอสี่แยกไฟแดงก็ข้ามถนนเลี้ยวซ้ายไปก็จะถึง ร้านชื่อว่า Suzukien Asakusa นะจะมีรสชาติให้เลือกนะครับแล้วก็ราคาระบุให้ด้วย เพื่อนๆครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนะครับ ชาเขียวระดับ7เข้มข้น
ฟันเป็นสีเขียวเลย
กินดูคำแรกนี่ทั้งฟันทั้งลิ้นเนี่ย แล้วก็ด้านล่างผมเป็นโฮจิชะนะครับเพราะอยากจะกินแบบ เวลากินชาเขียวเข้มๆแล้ว อยากจะเอารสอ่อนๆของชาโฮจิชะเนี่ยล้างอีกทีหนึ่ง ซึ่งชาเขียวระดับ7นี้ยอมรับว่าเข้ม ไปกิน Kurasushi ก่อนดีกว่าหิวข้าวแล้ว มีบริษัทชา เอาพัดลมไอน้ำมาช่วยด้วย ก็เลี้ยวไปทางนี้นะครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ ข้างทางก็จะ มีร้านขายของฝากร้านขายน้ำนะครับเพื่อนๆแล้วก็ร้านขายของหวานซึ่งเป็นไอศครีม ร้านขายเบอร์เกอร์ เนื้อนะครับเพื่อนๆน่าจะเป็นเหมือนคาเฟ่นินจา สงสารมากครับน่าจะร้อนน่าจะร้อนนะครับพี่ ดองกิโอเต้นะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปที่ตึกล็อก เราก็ขึ้นมาถึงชั้น 4 นี่ Kurasushi ครับเนี่ยเวลาเพื่อนๆมาสามารถจองคิวได้เปลี่ยนภาษาปั๊บนะครับเพื่อนๆเป็นภาษาอังกฤษ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เลือกนะครับเช็คอินแล้วก็เลือกโต๊ะเลือกจำนวนคนแค่นั้นเองเพื่อนๆตอนนี้เรากดจองคิวจากเครื่องแล้วนะครับบ่าย 2:40 ตอนนี้บ่าย 2:35 โอเค ใหญ่มากๆเลยมีหน้ากากแบบต่างๆด้วยที่นี่มาละ364ใช่ไหมฮะเราก็มาที่นี่เราก็กด364ยืนยัน364 confirm
แล้ว
เราก็จะมีหมายเลขโต๊ะเรามาโต๊ะเบอร์5ไป นี่โต๊ะเบอร์5ของเรานี่ ที่โต๊ะนี่
ก็มีอะไร
นี่เขามีตะเกียบให้อ้าว
อ๋อ
ขิงดองออกมาเลยกระชาเขียวอ่ะเราเตรียมเอาผงชาเขียวครับเพื่อนๆอยากกินเข้มกินอ่อนแค่ไหนก็
มันก็จะกระเด้งนะคะ
แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ เราก็กดน้ำร้อนออกมา
อะไรอ่ะนี่นะโอเค
สตาร์ท
สตาร์ท
เมนูที่เราสั่งก็มา พอสมควรนะฮะ ลงมือทานกันเลยครับเพื่อนๆเหมือนเดิมครับใส่วาซาบิ มันปูเพื่อนๆ อร่อย หมูมายองเนส ไข่กุ้งมายองเนสลองเป่าฮือครับ ทูน่า โรย เทมปุระ
อืม มาละ
คำป้าย
โซดามะนาวอืม อืม
มาละ เกมมาละเพื่อนๆเกมมาละ ว้า
ว้าวไม่ได้
อดแพ้
อดอย่างนี้อด ปุ๊บมาลุ้นว้าว
ได้ว้า
ว้าวได้จริงด้วย
ว ได้ครับ เป็นเข็มกัด
ที่สองนะคะว่าจะได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
5 จานสุดท้ายเพื่อนๆที่อยู่ตรงนี้ เฮ้ยเร็ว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 โอ้โห แพ้
อืมชนะ โอ้
พอแล้วครับผมก็ไม่ไหวแล้วครับ เพราะเดี๋ยวไปกินอย่างอื่นอีกนั่นนะครับเราก็ให้เอาบิน สแกนเข้าไป นี่ไงเราใช้เงินสด
อืม อ๋อ no
ถูกไหม
ใช่
เราเลือกเป็นเงินสด
เรื่องเงินสดเสร็จแล้วก็
เราก็ใส่เงินเข้าไป
ใส่เงินเข้าไป
เรียบร้อย
อ่าเรา
จากนั้นก็จะมีเงินทอนออกมาให้นี่
อืม
เรียบร้อยกาด Kurasushi สาขานี้นะครับให้บรรยากาศเหมือนสมัยเอโดะเลยครับ โอ้โหมีหน้ากากหลากหลายเลยครับเพื่อนๆบรรยากาศภายในร้านนะครับ ช่วยตัวเองตั้งแต่ตอนกดคิวจนถึงจ่ายตังค์นะครับ ที่นั่งเคาน์เตอร์นะครับเพื่อนๆ วันนี้กินไปทั้งหมด20จานนะครับ5จานเล่นเกมได้1ครั้งถูกรางวัลแค่ครั้งเดียว1ใน4ดีใจมากครับตอนนี้ได้ชุดนอนให้คุณพ่อแล้ว คุณพ่ออยากได้ชุดนอนที่ญี่ปุ่นนะครับผมก็เลย มาหาซื้อชุดนอนให้คุณพ่อครับ
ทำไงคะ
กดเปลี่ยนภาษาก่อน
เปลี่ยนภาษาแล้วก็ yes เอาไม่เอาถูก
เอาตอนนี้ต้องเอาแล้ว
เอา โอเค
แล้วก็ next นะครับปึ๊บ
ติด
ได้แล้ว
ติดที่สาม
ติ๊ก ชุดนอนคุณพ่อผม
สแกนไป เลข
เราก็จ่ายด้วยเงินสด
จ่ายด้วยเงินสด
เราก็ใส่เงินเข้าไป ปั๊บเงินทอนออกมาบินออกมา
อ่า
แล้วก็เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราไปกินชาเขียวระดับ 8 กัน ก็ไม่เคยมีดวงกับร้านนี้เลย ครั้งที่แล้วมาก็ปิด ครั้งนี้มาก็ปิด เพิ่งรู้ว่าปิดทุกวันอังคารแล้วเราก็มาวันอังคารด้วยต้องบอกว่าเขามีถึงระดับ 8 เลยดูดิ
เออมีถึงระดับ8เลยนะ
เราอยากจะรู้ระดับ 8 เป็นยังไง เดี๋ยวผม มาลองกินเคฟก็ได้ วัด Asakusa ทำนายแม่นมาก ร้านเคฟนี่แหละ ปิดอีกแล้วครับพี่
ไปเสี่ยงดวงเซียมซีแล้วใบเขาว่าไง
เขาบอกว่าพนักงานไม่เสิร์ฟ
ใช่พนักงานไม่เสิร์ฟแต่อะไรก็งงมากเลยนะพนักงานไม่เสิร์ฟดวงไม่สมพงษ์กัน
ไป 2 ล้าน ปิด2 ล้าน น้ำดื่มสตรอเบอรี่ปั่นแท้ๆ เฮ้ย น่าลองนะเนี่ย มันก็คือสตรอเบอรี่นะครับ เอาไปปั่นเพราะว่ามันมีรสเปรี้ยวของสตรอเบอรี่แล้วก็มีกลิ่นสตรอเบอรี่เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับโรงแรม Sunroute Stellar Hotel คีย์การ์ดห้องนะครับ สวยงามมาก เป็นรูปหมีแพนด้าของอุเอโนะเลยสัญลักษณ์อุเอโนะให้มา2ใบนะครับ เปิดห้องเข้าไปดูกันครับ เข้าห้องมา เสียบหมีเข้าไปก่อน1ตัว เข้ามานะครับเราจะเจอโต๊ะ แต่งหน้าแล้วหันกลับไปก็จะมีไม้แขวนเสื้อนะครับ ที่ฉีดกลิ่นอับรองเท้านะครับเพื่อนๆ แล้วก็ที่ตากผ้านะครับ หันมาทางนี้ครับเพื่อนๆก็จะมีห้องน้ำนะครับ ก็จะมีอ่างอาบน้ำนะครับผมแล้วก็มีแปรงสีฟันยาสีฟันนะครับ น้ำยา โฟม ล้างมือ แล้วก็ที่โกนหนวดนะครับให้พร้อมนะครับ อ่างก็โอเค ขนาดกระทัดรัด แต่ห้องก็กว้างกว่าที่อื่นๆนะครับ เพื่อนๆ ครั้งนี้ผมมาเนี่ยห้องค่อนข้างจะกว้างเลย แล้วก็มีเตียง2เตียงพร้อมกับชุดนอนให้นะครับ แล้วที่สำคัญมีโซฟาให้เราได้นั่งชิลๆหาอะไรทานกัน แล้วก็โต๊ะเขียนหนังสือมีให้นะครับเพื่อนๆ ใกล้ๆกับตู้เย็นก็มีนะเพื่อนๆนะ นี่ มีชา มีที่ทำน้ำร้อน บรรยากาศยามเย็นของอูเอโนะนะครับแล้วราคาค่าที่พักเท่าไหร่นะ
600 เยน
600เอาบิลมาดูไม่เชื่อเอาบิลมาดูเอาบิลมาดูนะบิลนะเอามาดู600เยนจริงไหม
600 เยนจริงๆ
พูดเป็นเล่น4คืนนะ
เออ600 เยน
โอ้โหบัตรก็สวยใน600เยน
เออเนี่ยดูสิ
เพื่อนๆ4คืน600เยน
บ้าไปแล้วอ่ะมีที่ไหนอ่ะ
โอ้โห4คืน600เยนเพื่อนๆเมื่อกี้จ่ายไปแค่
600 เยน
ถูกต้องครับ
จ่ายแบงค์พันคืนมาอีก400เออ
อันนี้คือค่าธรรมเนียมท้องถิ่นครับ600เยน <laughs> รองเท้าดีไหมที่ซื้อมา
มา ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวเดินดูก่อนแต่ตอนนี้รู้สึกสวยหมดละ
โอ้ ไหนรองเท้าโอ้โหที่ซื้อจากโอซาก้าเบามาก นี่มีไมโครเวฟให้ใช้ด้วย ที่ซักผ้าล่ะมีไหม มี อยู่ชั้น5เนอะเดี๋ยวกลับมาเราไปซักได้ อูเอโนะ Station อ้าวแพนด้ามาแล้วเพื่อนๆอ้าวแพนด้า3มิติของอุเอโนะ อ้าวมองหาใครมองหาใครอ้าวที่สถานีอุเอโนะนะครับ แพนด้า3มิติ เสียงที่คุ้นเคยครับ เสียงอันนี้ก็สำหรับผู้ที่พิการทางสายตา
ผู้พิการทางหัว
ผู้พิการทางหูไม่ได้ยินดีครับ ยามาชิโนยะเนี่ยเป็นร้านของเล่น ที่มีทุกอย่างเลย อันนี้ก็ ซูชิหน้าล้นเดี๋ยวเราข้ามถนนไปเลยเพื่อนๆ มาถึงตึกม่วงต้องเดินกลับก่อน เมียหาย
คือตอนเนี้ย ขวัญงง เขาเดินเร็วมากแล้วขวัญไม่เห็นเขาอะ ว่าเขาเลี้ยวไปทางไหน ข้างหน้าขวัญก็ไม่เห็นนะทุกคน เอาจริงขวัญไม่เห็นจริงๆนะคือไม่เห็นแฟน ขวัญไม่แน่ใจว่าเขาไปทางไหนอะทุกคน นี่ขวัญกำลัง หลุดเหรอหรือยังไงเพื่อนๆอันนี้ขวัญไม่ได้ล้อเล่นนะ แล้วตอนกลางคืนขวัญก็จะจำทางไปตึกม่วงไม่ได้ด้วย เอ้า ขวัญว่าสงสัยขวัญต้อง เดินย้อนเปล่าอ่ะ อ้าวหลงแล้วอะ ขวัญว่าขวัญหลงแล้วขวัญต้องเดินย้อนไหมอะทุกคน ขวัญไม่มั่นใจเลยอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขวัญว่าขวัญโทรไลน์หาแฟนก่อนแป๊บนึง <laughs> ขวัญหลงเดี๋ยวแป๊บนึง
แฟนเดินหลงไปอีกจุดหนึ่ง คือไม่ได้เลี้ยวขวามาทางตึกม่วงผมนึกว่าแฟนรู้ปรากฏแฟนไม่รู้นะครับแฟนก็เลยเดินตรงไปดีที่ว่ามีไลน์มี เนี่ยมีเน็ตก็เลยโทรคุยกันได้อะเรามาดู อันนี้จะเป็นพวกขนม นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของตึกม่วงนะครับ มีชื่อนะเนี่ย ทาเคปัง อันนี้ชื่อทาเคปัง เป็นสัญลักษณ์ของตึกม่วงทาเคปัง เพราะตึกนี้ชื่อ Takeya นะครับวันนั้นเนี่ยลองไปชิมแล้วนึกว่าจะไม่อร่อยผมเคยกินแต่รสช็อกโกแลตนะแต่รสชาเขียวอ่ะ อร่อยมาก ผม ป๊อกกี้สตรอเบอรี่
ปักเกี้ยงุ่นด้วย
องุ่น ส้มเชอร์รี่มันม่วง แต่ที่ผมสนใจอ่ะ เมลอนถือว่าเราล้างหน้าล้างตาก่อนนอนแล้วเราค่อยมาร์กอ๋อ
อ๋อ ใช่ค่ะใช่ค่ะมาร์กแล้วก็ที่จริงๆที่อันเนี้ยค่ะน้ำเขาค่อนข้างเข้มข้นแล้วเอาไปทาหน้าต่อได้เลยแบบนี้ได้เลย
อ่ะฮะ อ๋
ใช่วันนั้นไม่ต้องทาครีมเพิ่มเป็นน้ำนมคาเวียร์ค่ะ
ครับ ครับอ๋อ น้ำนมคาเวียร์เลยอันนี้ได้ผลคือบีบที่หน้าแล้วก็
ใช่ค่ะ หน้าแล้วก็ทาได้เลยค่ะ
ทา ก่อนนอนก็ได้อันนี้จะทำให้ผิวกระจ่างใส
ใช่ค่ะ เพราะมีคาเวียร์
เพราะมีคาเวียร์อันนี้โอเคแล้วก็ hair cream ครับแนะนำตัวไหนครับ
hair cream จะอยู่ทางด้านโน้นค่ะเดี๋ยวกลับเป็นตัวที่มี
โอเคครับ
Q10
ครับผมสองตัวนี้ครับ
เนื้อ ไม่ได้ต่างกันมากค่ะ
ครับผม
ชอบเนื้อเหนียวหรือเนื้อลื่นๆคะ
ผมว่าถ้าใจผมนะฮะต้องชอบลื่นไม่ค่อยไม่น่าชอบเหนียว
ใช่ งั้นแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ
โอเคครับ
เพราะว่าตัวนี้จะเนื้อไม่เหนียวแล้วก็คือได้ลื่นแล้วก็ใช่เป็นแบบนี้เลยค่ะ
ลื่นๆโอ้ลื่นๆด้วยแม่
แต่ถ้าตัวเนี้ยมันจะเหนียวเหนียวหน่อย
ครับแล้วทำให้ผิวเต่งตึง
มันจะครีมใช่เพราะว่ามันมี Q10
ถือว่าดี อ๋อมี Q10 เป็น hair cream
จะแนะนำเป็น ตัวสีนี้ค่ะ
ตัวนี้ครับแนะนำตัวนี้นะแม่นะเวลาใช้ใช้ยังไงครับ
เป็นเนื้อเจล ก็คือสามารถทาที่มือได้เลยรู้สึกแห้งก็ทาได้เลย
อ๋อทาได้เช้ากลางวันเย็นเราอยากทาเราทาได้เลยต้องล้างมือก่อนไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ไม่ต้องถ้าจริงๆอ่ะอยากให้ล้างมือก่อน
ไม่ต้อง ล้างมือให้สะอาดแล้วก็ทา
แต่ว่าส่วนใหญ่ คนเราเขาจะมีอันเนี้ยค่ะเหมือนเก็บไว้ในลิ้นชักสมมติคนที่ทำงานนะคะเขาจะมีวางไว้เลยแล้วเขารู้สึกว่ามือแห้งเมื่อไหร่เขาก็เอามาทา
ครับ อ๋อก็มาทามาร์กหน้านะครับที่มีส่วนผสมของอะไรนะครับ
มีส่วนผสมของคาเวียร์ค่ะมีส่วนผสมคอลลาเจนค่ะมี EGF มี placenta placenta คือส่วนผสมที่ทำจากพวกรกแบบรกสัตว์อะค่ะรกหมูหรือรกแกะประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ จะทำให้อ๋อลดนี่
มัน ใช่ค่ะ
ลดความเหี่ยวย่นของคอ
ถูกต้องลดความเหี่ยวย่นริ้วรอยคือได้ดีมากตัวนี้ใช่ค่ะ
ดีมากก็คือมาร์กยังไงครับก่อนนอน
ใช่ค่ะมาร์กก่อนนอน20ไปออกงานมาร์กตัวนี้ก่อนแล้วค่อยไปออกงาน
นาที
อ๋อน่าจะกระจ่างใสเต่งตึง
ถูกต้องค่ะทางนู้นดีกว่าเดี๋ยวเราไปถ่ายเป็น
จะแนะนำวิตามินนะ
ถามว่าช่วยเรื่องอะไรบ้างดูได้จากตรงนี้ได้เลยค่ะ
โอ้โฮ
ช่วยทำให้ร่างกายไม่อ่อนเพลียหลับสบาย
อือฮึ
ช่วยฟื้นฟูให้ร่างกายดูอ่อนวัยแล้วก็ช่วยเรื่องแบบความช่วยเรื่องแบบหัวใจช่วยเรื่องได้ทุกอย่างคือมันเป็นวิตามินที่ตอนนี้เหมือนแบบเราไม่จำเป็นต้องแทบ
อือฮึ อืม อ๋อ อุ๊ยลดน้ำหนักด้วยระบบเผาผลาญดีขึ้น
เพราะว่ามันช่วยทำให้เราแบบแข็งแรงขึ้นค่ะถามว่าพี่อายุเยอะขึ้นพี่ลดน้ำหนักยากถูกต้องไหมคะแต่ทำไมเด็กๆ
อือฮึ ถูกต้อง
อืม
ถึงลดน้ำหนักได้ดีเพราะว่า
อา
อืม
DNA เขาแข็งแรงตัวนี้ไม่มีผลข้างเคียงใดๆเภสัชยืนยันคุณหมอที่มาจากอเมริกาวันก่อนมีคุณหมอที่มาจากอเมริกาค่ะเขามาบอกว่าตัวนี้ดีหมอเภสัชบอกว่าทานต่อวันค่ะแค่เกิน 200มิลลิกรัมก็เพียงพอแล้วแต่ว่าตัวเนี้ยค่ะตอน1เม็ดอ่ะมัน
อา เยอะมาก อืม มาก อือฮึ อือฮึ
ได้ประมาณ 7,500 มิลลิกรัม
โอ้อย่างนั้นก็วันละเม็ดได้
ฉะนั้น
เออวันละเม็ดได้
ใช่ค่ะฉะนั้นวันละเม็ดได้ค่ะ
ก่อนอาหารหลังอาหารก่อนนอนอะไรเงี้ยครั้บ
ถาสมมุติว่าเป็นคนนอนหลับยาก
ต้องก่อนนอน
แนะนำทานก่อนนอน
เออ
อ่า
ต้องก่อนนอนเพราะของเป็นคนนอน
คือสามารถทานแบบตอนช่วงท้องว่างตอนเช้าตื่นมาทานเนี่ยได้เหมือนกันแต่ถ้าบางคนแบบว่าเขาอยากแบบแก้เรื่องนอนด้วยอย่างเงี้ยค่ะสามารถทานก่อนนอนได้
อืม อือฮึ
ก่อนนอนวันละเม็ด
วันละ1เม็ดพอทานได้ ดีที่สุดคือ 4-6 เดือนค่ะ
อืมอ๋อมันถึงจะเห็นผล
จะเห็นผลดีที่สุดแต่ว่าจริงๆ2อาทิตย์แรกสามารถรับรู้ได้ถึงเรื่องการนอนแล้วค่ะว่าดี
อ๋อ แต่ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้เพราะว่ากลับถึงที่พักก็ง่วงสลบละเพราะว่ามันเหนื่อยทั้งวัน
ง่วง ใช่อันเนี้ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าซื้อเป็นแพ็คอะค่ะ มันจะ
อือฮึ
มันจะลดราคาประมาณ 10,000 กว่าเยนฉะนั้นคุ้มมากตก
อืม
1 ปีค่ะ ประมาณ 22,000 บาท
ใช่
ครบ10 ถึง 15 นาทีแล้วหรือ 20 นาที
เสร็จแล้วก็ย้ายจากข้างบนมาย้ายมาอยู่ข้างล่างได้
มาอยู่ข้างล่างได้
เพราะว่า
ที่ยังความชุ่มชื้นยังมีก็ต้องใช้คุ้ม
อืม ใช้ให้คุ้มนะคะ ตอนนี้เราก็จะเป็น แล้วคนอื่นเห็นเขาก็จะหัวเราะเราว่าทำอะไรอยู่
แต่ตอนนี้มาถูกเวลามากเลยค่ะ
ไม่หรอก
ไม่มีใครเลยค่ะวันนี้
ครับแล้วใครที่มาที่ตึกม่วงนะครับแล้วอยากจะหาผู้แนะนำที่สามารถแนะนำให้เรา
ละลายซับเราได้
เข้าใจเกี่ยวกับ
ใช่ไหมเราจะได้ยิน
ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับไม่ทราบต้องมาหาคุณอะไรครับ
ใช่ใช่ บีมค่ะ
คุณดีมครับ
หาน้องบีมกับ
แล้วก็แอมค่ะ
คุณแอมนะครับหลังจากช้อปปิ้งวันนี้ภารกิจเรายังไม่เสร็จเนอะเมื่อกี้เราถามเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าไง
น้องแอม บอกว่าที่ซักผ้าอยู่ชั้น 5แล้ว
เจ้าหน้าที่บอกแล้วว่ามาชั้น 5 เจอสัญลักษณ์แล้วเลี้ยวซ้าย
มาชั้น 5 ซักผ้ากัน เจอสัญลักษณ์เลี้ยวซ้าย แล้วก็ห้องนี้เปิดอัตโนมัติอัตโนมือค่ะ
อัตโนมือจะเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
อัตโนมือ โอเคขอบคุณครับ
แต่จะแคบนิดนึง ที่สำคัญคือผมชอบตรงนี้
คือ
มีที่กดน้ำแข็งเราก็มีแก้วให้ซักผ้าประมาณ30นาทีนะคะ
30 นาที
จากห้องนะครับซักรีดเดี๋ยวเราไปหาข้าวทานที่ร้านมัตสึยะก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มสิบห้า ไป เรา เข้ามาละ ร้านมัตสึยะ
ไม่เห็นชื่อร้านเลยเข้ามาละ ก่อนเอาเซตเล็กได้ไหม
ได้แล้วก็อันนี้
ใช่ อือฮะ
เอานี้เลย
อือฮะ
แล้วก็ไข่อะไรไม่เอาก็
เทไปโอเคปุ๊บ
จ่ายเป็นเงินสด
เตรียมจ่ายเงิน
คิวผม102นะครับบอร์ดก็ขึ้น102นะครับเดี๋ยวถ้าทำอาหารเสร็จคิวก็จะเรียกนะครับแล้วเราก็ ไปรับอาหารครับที่ตรงหน้าเคาน์เตอร์นะครับที่เขาจัด ถ้าเรากินเสร็จแล้วเราก็เอาถาดอาหารมาวางตรงนี้นะครับและเป็นร้านที่เราฝากท้องได้ตลอดเลยนะครับเพราะเปิด24ชั่วโมงครับผมโต
ใช่เพื่อนๆคะ
อาริกาโตเพื่อนน่ากินไหม โอ้โหหมู ซุปครับ แล้วก็ เครื่องเคียงสลัด ข้าวครับด้านข้างก็จะมีเครื่องปรุงแล้วก็น้ำซอสหลากหลายเลยนะครับให้เราเลือก ของภรรยาครับ
มันให้
ได้แล้วครับ นี่ก็เป็นร้านที่ต้องบริการตัวเองนะครับก็ ถ้าเราอยากทานน้ำนะครับเราก็ มีหลายอย่างให้เลือกนะครับชาเขียวร้อนเย็นนะครับน้ำเปล่านะครับ ผมก็ ขอเป็นชาเขียวเย็นแล้วกันครับ แล้วก็ออกมาให้เห็นไหมครับ
ชาเขียวเย็นได้แล้วนะครับ
เหมือนกันค่ะอันแรกนี่นะคะ ส่วนพวกนี้ก็เป็น น่าจะ
เพื่อน
สลัดมา
ผมแบบขอเป็นเลกูล่า
เวลาขอมาตัดตรงนี้นะ
หอมมันอร่อยมากครับ
หิวละ
โอ้โหอร่อยมาก
สามีก็บอกว่าอร่อยอร่อย
คิดถึงมัตสึยะ เพราะชอบมากนะมัตสึยะนี่ตั้งแต่แรกๆที่เรามาญี่ปุ่นนะ
โอ้ปลาชอบมากเลยอ่ะ ปลาชอบกินมากเลย
ทานอาหารส่งด้วย มัตสึยะนะครับอาหาร
กินได้นะคะ
24 ชั่วโมง
เปิด 24 ชั่วโมง
มีหลายสาขาทั่วประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม ตอนนี้เราก็กลับมาถึงโรงแรมที่พักแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปเอาเสื้อที่ซักแล้วก็กลับห้องนอนหลับฝันดีครับโอยาสุมินาไซ